วันนี้ถือว่า ทางภาคประชาชนนะครับได้รับเกียรติจากท่านผอเลยใช่ไหมครับครับเป็นผู้ ผู้ ครับเป็นผู้อำนวยการนะครับ สำนัก ตรวจสอบพิเศษที่สามนะครับชื่อคุณอะไรครับ ชื่อคุณพิรุณนะครับครับผมนะฮะ จะมารับเอกสารอย่างเป็นทางการนะครับที่คุณพิรุณนะครับ ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับเอกสารที่เราจะได้ยื่นต่อทางสตงนะฮะ เรียน เรื่องตรวจสอบการรับจ่ายเงินของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและจังหวัดต่างๆที่เกี่ยวกับกิจการฮาลาลตามพรบฮัจญ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พรบอิสลามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พรบฮัจญ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และงบประมาณแผ่นดินรายจ่ายที่กระทรวงทบวงกรมต่างๆงบธนาคารอิสลามงบก่อสร้างมัสยิดงบศูนย์เรียนรู้ งบโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามและงบศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ฮาลาลและอื่นๆเรียนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอ้างถึงตามพรบฮัจญ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พรบอิสลามปี สี่สิบ และพรบฮัจญ์ปี ห้าสิบเก้า และแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพธุรกิจและบริการฮาลาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบสาม และงบประมาณแผ่นดินรายจ่ายซึ่งวันนี้ผมได้เตรียมมาเอ่อเป็นหลักฐานให้ด้วยนะครับเรามีเตรียมหลักฐานงบประมาณแผ่นดินปี หกสิบ เตรียมหลักฐานงบประมาณแผ่นดินรายจ่ายปี หกสิบห้า และปี ห้าสิบ ห้าสิบสอง ปี ห้าสิบเก้า นะครับแล้วก็แผนยุทธศาสตร์ที่ไปสนับสนุนฮาลาลปีต่างๆอีกนะครับ เนื่องจากการที่มีพรบ ส่งเสริมกิจการฮัจญ์ปี สองห้าสองสี่ และพรบอิสลามปี สองห้าสี่ศูนย์ พรบฮัจญ์ปีปี ห้าเก้า ทำให้องค์กรศาสนาอิสลามมีการจัดเก็บรายได้กิจการฮาลาลเป็นจำนวนเงินหลายหมื่นล้านบาทต่อปี ที่เป็นเงินแผ่นดิน และยังมีเอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุน ซึ่งอยู่ในอำนาจการตรวจสอบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสตง จึงขอให้สตงเข้าไปตรวจสอบบัญชีการเงินการจัดเก็บรายได้รวมทั้งค่าใช้จ่ายของหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยตามพรบอิสลามทั้งสามฉบับเพื่อความโปร่งใสของการรับจ่ายเงินตามพรบอิสลามทั้งสามฉบับซึ่งเป็นที่มาของการทำให้มีการจัดเก็บการประกาศรับรองการจัดเก็บรายได้ แล้วรายได้ส่วนนี้ได้มานั้นอาศัยอำนาจรัฐจึงเป็นหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการการใช้จ่ายแผ่นดินที่อยู่ในอำนาจตรวจสอบของสตง ที่จะต้องถูกตรวจสอบตามพรบการตรวจเงินแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด ครับจึงควรให้สตงเข้าไปทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีการเงินการรับจ่ายเงินเพื่อให้เกิดความโปร่งใส และเผยแผ่ให้ประชาชนทราบต่อไปครับขอแสดงความนับถืออย่างสูงครับผมปลัดกิติฤทธิ์คุณครับ เอกสารประกอบ ครับท่านครับมีเอกสารประกอบนะฮะที่ที่อยู่ในซองนะครับก็จะเป็นเอกสารจากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับแล้วก็เป็นเอกสารกฎหมายพรบอิสลามทั้งสามฉบับที่เป็นไทยที่เกิดขึ้นแล้วนะครับที่มาอยู่เหนือรัฐไทยนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะครับอันนี้เป็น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 สารบัญ นะครับนี่จะเป็นสารบัญของคลิปกับภาพต่างๆนะครับที่เราได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตโกหกหลอกลวงภาคประชาชนและภาครัฐนะครับในนี้จะเป็นเอกสารเราจะเรียงตามเลขให้ท่านได้ดูง่ายขึ้นนะครับทั้งคลิปทั้งภาพต่างๆนะครับ มีทั้งหมดสิบสองหน้านะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็เราก็คือพูดถึงเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยครับที่เขาละเมิดนะฮะ แล้วก็เรื่องของระเบียบการตรวจเงินนะครับ อย่างนี้อยู่ในนี้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปได้ไปได้ ขออนุญาตนิดนึงครับท่าน เดี๋ยวให้สื่อมวลชนดูนะครับอันนี้เป็นปัจจัยนะครับท่านแล้วก็เอกสารตามนี้ ปัจจัยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครับถ่ายภาพครับ พวกเราครับถือป้ายหน่อยครับ
มองเลยค่ะพี่ พี่ดี
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอกสารประกอบนะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับ แล้วก็เอกสารประกอบนะครับท่าน จะมีทั้งหมดสี่แบบ เดี๋ยว มีมีมีหมายเลขอะไรประมาณนี้ครับว่าถ้ามาชนเขาอยากจะทราบความคืบหน้าด้วยครับ สำเนาครับ ได้ อันนี้ผมให้ท่าน กลับแล้วก็เอกสารเนี่ยเป็นหลักฐาน นะครับ จะมีแฟ้มละเอียดข้อมูลหลักฐานแล้วก็งบประมาณแผ่นดิน เนี่ยครับเรานำงบประมาณแผ่นดินมาให้ด้วยนะครับ งบประมาณแผ่นดินของปี ห้าเก้าปีหกศูนย์แล้วก็ปีหกห้านะครับเพื่อให้ตรวจสอบนะครับการใช้งบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนอิสลามในรูปแบบต่างๆไปสนับสนุนกิจการฮาลาลนะครับ ครับขอเชิญ
ครับผมก็ ในนามของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็คือผมตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษที่สามนะครับ ทีนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มารับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮาลาลเนี่ยนะครับแทนท่านผู้ว่าการนะครับตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งในขั้นตอนของการรับเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะนำไปเข้าระบบสารบัญนะครับ เพื่อให้ทางสารบัญเนี่ยเขานำเสนอท่านผู้ว่าการเพื่อให้ท่านผู้ว่าการได้อ่าน แล้วก็สั่งการเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ต้องเรียนก่อนว่าการตรวจสอบของสตงเนี่ยมีกฎมีระเบียบมีหลักเกณฑ์ของการพิจารณาในการรับเรื่องในการตรวจสอบนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายสำนักที่จะสามารถเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของเกี่ยวกับบัญชีการเงินของฮาลาลเนี่ยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ว่าการท่านจะพิจารณาสั่งว่าให้สำนักไหนเข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะครับ ก็แล้วแต่เรื่องที่มาร้องนะครับ ว่าถ้ากรณีเป็นเป็นเป็นเรื่องของการทุจริตเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกสำนักหนึ่งก็คือสำนักที่ผมรับผิดชอบอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการไปตรวจสอบบัญชีการเงินทั่วไปเพื่อให้เกิดความโปร่งใสอันนี้ก็จะเป็นอีกสำนักที่ตรวจสอบเกี่ยวเรื่องของการเงินบัญชีโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตรงนั้น ก็อยู่ที่ท่านผู้ว่าการท่านจะพิจารณาสั่งการอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในครั้งนี้ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนท่านนะครับ ผมก็จะรับเรื่องตรงนี้ไว้แล้วก็นำเสนอให้ท่านในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ